เสียงนกหวีดสุดท้ายได้จบลงแล้ว พร้อมกับการปิดฉากเส้นทางในรอบคัดเลือก AFC U สิบเจ็ด Asian Cup สองพันยี่สิบหก ของทัพนักเตะสปปลาว U สิบเจ็ด ในนัดสุดท้ายที่เป็นการเดิมพันด้วยตั๋วเข้ารอบ เราเห็นแล้วว่านักเตะลาวสู้สุดหัวใจ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเยเมน U สิบเจ็ด คือทีมที่สมบูรณ์แบบกว่า โดยสปปลาว U สิบเจ็ด พ่ายแพ้ให้กับเยเมน U สิบเจ็ด ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สี่ แม้ความฝันในการเข้ารอบสุดท้ายจะไปไม่ถึง แต่ฟอร์มการเล่นของพวกเขาได้ฝากความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้ให้กับอนาคตของฟุตบอลลาวครับ เกมกับเยเมนคือบทพิสูจน์สุดท้าย และลาวก็แสดงความกล้าหาญออกมาอย่างเต็มที่ การที่ลาวสามารถยิงประตูใส่เกมรับที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มได้ถึง สอง ประตู ถือเป็นผลงานที่น่าชื่นชม ลาวเปิดเกมรุกตามความจำเป็นที่ต้องชนะ แต่ถูกเยเมนอาศัยความเฉียบขาดในการโต้กลับ และวินัยที่เหนือกว่า ลงโทษอย่างต่อเนื่อง การที่เยเมนยิงได้ถึง สี่ ประตูในนัดนี้ แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของแชมป์กลุ่มอย่างแท้จริง ความพ่ายแพ้ สอง ประตูต่อ สี่ นี้ทำให้เยเมนคว้า สาม แต้มสำคัญ เก็บ สิบห้า คะแนนเต็ม และคว้าแชมป์กลุ่ม B ไปครองอย่างเป็นทางการ ลาว U สิบเจ็ด จบในตำแหน่งอันดับที่ สาม ของกลุ่ม ด้วย เก้า คะแนน ทำให้เส้นทางสู่รอบสุดท้ายของนักสู้พันข้าวเหนียว ต้องจบลงตรงนี้อย่างน่าเสียดาย แม้จะไปไม่ถึงฝัน แต่ผลงานโดยรวมของทัพลาวใน ห้า นัดนี้ เต็มไปด้วยสัญญาณบวกอันยิ่งใหญ่ ลาวจบการแข่งขันด้วยการชนะ สาม นัดรวด และยิงประตูไปทั้งหมด สิบเก้า ประตู ซึ่งเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมาก แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะเยาวชนชุดนี้ และยืนยันว่าเกมรุกของลาวอยู่ในระดับท็อปของกลุ่มอย่างแท้จริง จุดที่ลาวต้องนำไปพัฒนาต่ออย่างเร่งด่วนคือ มิติเกมรับ การเสียประตูรวม เก้า ลูกในการแข่งขันนี้ และการเสีย เจ็ด ประตูใน สอง นัดสุดท้าย แสดงให้เห็นว่าทีมยังขาดความนิ่งและความสมดุลในการป้องกัน เมื่อเจอกับคู่แข่งระดับท็อปที่เปิดเกมรุกเข้าใส่ หากสามารถเสริมความแข็งแกร่งและวินัยในเกมรับได้มากขึ้น ฟุตบอลลาวชุดนี้จะน่ากลัวขึ้นอีกมากในอนาคตครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลงานของทีมชาติลาว U สิบเจ็ด ชุดนี้ครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักสู้พันข้าวเหนียวชุดต่อไปครับ สวัสดีครับ